กราบสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พบกับผม ขวัญ ส.บุญตาได้เช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นช่วงเช้าของวันอังคารที่ 27 มกราคม 2569 นะครับ เดี๋ยวผมจะมาชี้ทรงมวย เชิงการชก มวยชอบของช่อง 24 ศึกเกียรติเพชร ประจำวันเสาร์ที่ 31 มกราคม 2569 นะครับ หากท่านได้เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับผม กดติดตามไว้ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็กดถูกใจ กดแชร์ออกไป เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมขวัญ ส.บุญตาด้วยนะครับ แล้วขวัญ ส.บุญตาต้องกราบขอบพระคุณนะครับ @24py ที่ท่านให้การสนับสนุนนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณครับท่าน หรือว่าท่านใดสนใจจะเข้ากลุ่มมวยนะครับ ย้ำว่าเป็นกลุ่มลายเสียง ลายพิมพ์ผมก็จัดทำขึ้นให้แล้วนะครับ ID ไลน์ KIGK 9955 ย้ำ KIGK 9955 ก็ทักทายมาได้นะครับ ภาคสดๆจากขอบเวทีวันเสาร์อาทิตย์ ฟังง่าย ราคาไหลลื่นดี ไม่มัวไปร้องเล่นร้องลองให้ท่านเสีย feel เสียอารมณ์ในการฟังแน่นอนครับนะ เห็นยังไงพูดอย่างนั้นอยู่แล้วครับ ไม่มีเวลาที่จะมานั่งอวยตัวเองนั่งอวยพรรคพวก สไตล์ของผมนะครับ ชัดเจนตรงประเด็นอยู่แล้ว ผมก็ฟังหลายหูหลายเจ้านะครับ ผมอยากรวบรวมบรรยากาศไปไว้ในกลุ่มพิมพ์ บรรยากาศกลุ่มพิมพ์ มันก็เลยจัดจ้านดี เพราะหูแต่ละเจ้าเขาเห็นขาใหญ่บรรยากาศนั้นๆ ไม่พร้อมกันหรอก มันยืนอยู่คนละที่ของเวทีชัดเจนครับ ส่วนลายพิมพ์ 200 จังแนบกินกล่อมฟาดมันก่อนเลย เข้าตอนนี้นะ แต่งตัวตอนนี้นะ ทีมนี้เขาเล่นแล้วนะ ทีมนั้นเล่นไม่หยุดนะ สายนี้เขาเข้านะ ชุดนี้เวทีนี้น่ากลัวมากนะ ถ้าชอบกลุ่มพิมพ์แบบนี้มาสัมผัสกันครับ พี่น้องผมรู้ดีเงิน 200 บาทเกินคุ้ม หากรักผม เมตตาผมศรัทธา นักวิจารณ์ชาวดินอย่างขวัญ ส.บุญตา ก็ให้การสนับสนุนผมได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มลายเสียงเดือนละ 300 กลุ่มลายพิมพ์เดือนละ 200 บาท จังแนบแน่นอน ไปสัมผัสกันได้เลยนะครับนะ ก็มีบางท่านมาอีกแล้ว ที่ผมลงมวยช่อง 7เมื่อวานน่าจะลงก่อนใครเขาแหละ ช่อง 7เมื่อวานเนี้ยก็บอกว่าให้พูด 3 ฟอร์มหลังหน่อย พูดวกไปวนมาอยู่ได้นี่นั่น โอ้ยขี้หมา จะเอาแต่3ฟอร์มหลัง 8 ฟอร์มหลังผมก็รู้ครับ แต่มันไม่ใช่เรื่องที่จะมานั่งไล่อ่านฟอร์มมวย ถ้าจะมัวนั่งไล่อ่านฟอร์มมวย มันไม่ได้พูดเรื่องอย่างอื่นดอก คนที่มานั่งอ่านฟอร์มมวยนั้น ก็แสดงว่า ไม่มีข้อมูลอื่นที่จะพูดไง ถ้านักวิจารณ์ระดับใหญ่ๆระดับ มาตรฐานเนี่ย เขาพูดได้3ฟอร์มหลังอ่ะแต่มันจะกินเวลาเพราะว่าข้อมูลอื่นเขาก็เยอะ มันจะเพิ่มไปเป็นครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงอ่ะแล้วก็จะบ่นอีกว่าพูดนานนะ ฉะนั้นทรงมวยมันเลยสำคัญเพราะอะไรครับถ้ามวยผิดทรง มันต่อยให้แพ้ ไอ้รู้8ฟอร์มหลังมันก็ไม่รู้ตัวชนะหรอกครับผมมองน่าจะเป็นนักวิจารณ์ประเภทขี้เกียจหาข้อมูลน่ะ ที่อยากได้ฟอร์มหลังนั่นน่ะ ชัดเจนครับนะ ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านก็มีเท่านั้นครับนะเหมือนกับคลิปต่างๆคลิปที่เขากินซอยจุซอยแซ่ลาบก้อย กลหอยกลปูกบเขียด ยิงกิ้งก่า สูบสระน้ำถ้าท่านไม่ชอบท่านก็เลื่อนผ่านเลยครับนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยไม่ชอบว่ะ กูจะเอาแบบนี้ว่ะกูชอบแบบนี้ว่ะ มันใช้ได้ที่ไหนเรา ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านผมก็เห็นบ่อยๆคลิปพวกไอ้ สูบปลากินสระกิน ก้อยตัวซอยจุอะไรน่ะถ้าเราไม่ชอบเราก็เลื่อนผ่านเขามันไม่มีเวลาเสียเวลาป่วยการอะไรที่จะไป ว่าเขาตำหนิเขาเลยก็สไตล์เขาแบบนั้น ก็ยกตัวอย่างเช่นเพื่อนบ้านถ้าเราไม่ชอบบ้านหลังนั้นแล้วยังจะไปบอกเขาว่ากูไม่ชอบมึงมึงต้องทำแบบนี้ให้กูชอบนั่นเหรอ ก็แค่ผ่านไป โอ้เห็นบอกครับนะวิธีการใส่ชีวิตนั่น ไปกันครับบรรยากาศที่นี่มันสำคัญนะ คู่ที่หนึ่งไอ้เพชรใหม่กับเปาลิงกี้เพชรสมนึกล่ะครับ100 ปอนด์จะพบกับซุปเปอร์จิ๋วสอพงษ์อมร คู่เก่าแหละมันเคยอัดกันแล้วเพชรใหม่ตัวนี้ขวาครับ เดินหน้าท้าดวลชวนแรกเลยเตะขวาหนักแน่นแม่นยำรุนแรงหมัดศอกออกสวนสู้เข่าอาชีพนะครับนะวันนี้ต้องหลบ ที่เคยนั่งมาอัดคลิปตรงนี้เพราะว่าข้างบ้าน สองหลังเลย <laughs> เขากำลังทุบหรือถอนกันอาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยกราบขออภัยครับนะ นักวิจารณ์ชาวดินกับคนจนครับนะไม่ได้ไปแต่งฉากให้เลิศหรูอู้ฟู่อ้าฟ้าอะไรหรอกเอาตามมีตามเกิดนะครับ เขาอาชีพนะครับไอ้เพชรใหม่เนี่ย ปอดเจ็บปลายแรงเลยรวดเร็วไวดุดันขยันดีครับแลกลุยอุตลุดสูงลอยกว่าชัดวันนี้ ตัวก็ใหญ่กว่าปล่อยๆมันก็ใหญ่กว่านะครับ จอมบูจอมแรกจอมลุยเลย ยอดลูกเจี๊ยบทรงแข็งแรงดีครับไอ้ตัวเนี้ย อาวุธสารพัดนึกแหละสไตล์ของ เพชรสมนึกเขา หัวใจมั่นคงธาตุมวยดีครับไอ้เพชรใหม่เด็กคนเนี้ย มันไม่ใช่ไอ้เงากระป๊อกนั่นนะเงาอะไรอ่ะ คู่แรกช่องเกียรติเงาเพชรอะไรนะโห อายเด็กน้อยคนนี้นะครับไอ้เงาเพชรอายไอ้เพชรใหม่นี่นะเรื่องหัวใจนะผมบอกให้แค่นี้ อัดกันล่าสุดเบียดชนะมาที่นี่นะไอ้เพชรใหม่เบียดชนะครับนะชนะด้วยความใหญ่ ด้วยลูกแข็งแรงและวงในที่ดีกว่ากันชัดตีชัดมากวงในนะครับ ไปดูไอ้ซุปเปอร์จิ๋วขวาเหมือนกัน เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นมันจะแรงหมัดศอก ก็ถือว่าออกได้ดีเลยตัวนี้ฝีมือครบเครื่อง นอกในได้หมดนะครับรวดเร็วไวดุดันขยันเหมือนกันครับฉีบก็จุกจิกกวนใจดีเตะซ้ายหน้าทำได้ดีครับ มีลูกถีบมีลูกเตะซ้ายหน้าทั้งคู่แหละไอเด็กคู่นี้ คล้ายๆกันครับนะกล้าแลกกล้าสวนไอ้ซุปเปอร์จิ๋วตัวเนี้ยหัวใจมั่นคงครับธาตุมวยดีเหมือนกันนะที่สำคัญนะติดว่ามันตัวเล็ก สั้นกว่า เรื่องสู้สู้แน่ขยันแน่ทั้งคู่มันนี่แหละอัดกันล่าสุดเนี่ย เบียดเอียดเลยสู้ดีมากแต่ว่ามันแพ้ครับเพราะว่าดูว่าแพ้วงในนะแพ้ใหญ่เลย เขาจับตีเห็นมากเลยครับ ในก็ปั้มรัดมาตีเรื่องแรงเสียแรงทางลึกกอดรัดมัดเฟือตีแข็งแรงทั้งคู่ครับนะอาวุธที่ทันกันแหละ กินกันที่ลูกเล็กลูกใหญ่เลยคู่นี้รอบก่อนน่ะ ก็คงสนุกอีกครั้งครับพลิกไปมาแน่ครับนะ ต้องชมแหละสัปดาห์นี้ช่อง24ประกบมวยได้ดีเบียดทุกคู่แน่นอน ไม่ห่างไม่หลุดหรอก ตามทรงอ่ะก่อนชกนะไอ้หลังชกนะมันเห็นแล้ว คู่นี้ผมชอบเพชรใหม่กับเปาลิงกี้ครับชอบไอ้เพชรใหม่กับเปาลิงกี้ ชอบความใหญ่ ในนี่แทงเห็นชัดกว่าเลยรอบที่แล้วเนี่ย ต้องกู้หน้ากู้ตาให้เพชรสมนึกหน่อยนะไอ้เพชรใหม่บักคำน้อย กู้แทนไอ้เงาเพชรเงากระป๊อกอะไรนั่นหน่อยชัดเจนครับ มาไม่สู้เลยอ่ะบักเงาเพชรอะไรนั่นอ่ะ โอ้ตัวขนาดนั้นถ้าเป็นไอ้เต่าเหล็กไอ้เสือเป๊กมันจับหักคอตายเลยนะถ้ามันได้เปรียบตัวใหญ่ขนาดนั้นนะ คู่ที่สองครับ กะเหลี่ยงไทยกอเพชรสุทธิพงศ์116จะพบกับบิ๊กบูมชอแชมเปี้ยนเสียต้อมเกาะล้านก็ได้ กะเหลี่ยงไทยตัวนี้ขวาครับเดินหน้าท้าดวลชวนแรกเลยไอ้ตัวเนี้ยเตะขวาหนักแน่นมันยำแรงหมัดศอกออกสวนสู้เข่าอาชีพปอดใหญ่ปลายแรงเลยรวดเร็วไวดุดันขยันดีมากครับแลกลุยตลอดเกมกะเหลี่ยงไทยเชิงไม่สนชนไปเลย จอมบู พันอึดหัวใจแกร่งต้องเอาแบบนี้ครับระฆังดังแม่งไอ้นี่เดินใส่ทันทีเลย อาศัยหัวใจอาศัยพละกำลังลูกขยัน ลูกแข็งแรงเข้าว่าเลยนะกะเหลี่ยงไทยเนี่ย เด็กคนนี้ผมบอกเลย ต่อยมวยถูกตลาดยุคปัจจุบันนี้ถูกตลาดมากทรงเนี้ย สู้ดีมากครับฟอร์มสดเลยครับนะ แต่ว่ามันมาศึกสายนี้ครั้งแรกนะไอ้กะเหลี่ยงไทยเนี่ยมันต่อยวิถีไทยนะ แล้วเวทพิกัดก็ออกแปลกๆ116เพราะมันมวยเวทเล็กกะเหลี่ยงไทย101 102 ปอนด์ครับไล่มาเรื่อยๆมีล่าสุดต่อยแค่108 ปอนด์วันนี้โผล่พวด116เลยเหรอ ในของชอบมันเลยครับปั้มรัดมัดตีเด้งแรงเสียบแรงถึงกอดรัดมัดฟัวตีขย่มเขย่าตีขวางหน้าป้ายหน้ามีครบฟ้าไม่ร้องไม่ปล่อยอ่ะไอ้กะเหลี่ยงไทยเนี่ย แล้วก็ต่อยประจำประจำสม่ำเสมอกว่าครับนะหัวจิตหัวใจ1,000,000%ไอ้เด็กคนเนี้ย ติดแต่ว่าเวทพิกัดนี่สิที่ออก116ไปดูบิ๊กบูมครับขวา เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นแม่นยำแรงหมัดศอกออกสวนสู้ครับ เข่าอาชีพแหละแต่ว่าหลากหลายดีมากไอ้ตัวเนี้ยดุดันขยันครับนอกในได้หมดสูงลอยกว่านิดนึงปล่อยๆมันก็พอๆกันแหละคู่เนี้ย แต่ว่าแปลกมันเวท116เนี่ยไล่มาจากเวทเล็กเหมือนกันครับ102ถึง105ปอนด์แต่ว่าล่าสุด มันหยุดไปน่ะ ก่อนหยุดไปต่อย106ล่าสุดโผล่มามันต่อย115เลยนะเกียรติเพชรตอนเย็นช่อง5ก็ชนะไว้ แต่ว่าเดิมๆมันเนี่ยทำเขาได้โดนไม่ค่อยได้ครับไอ้บิ๊กบูมอ่ะเพราะว่ามัน โดนสวนก็หล่นเป็น แต่ว่าหัวใจดีครับนะธาตุมวยก็ดูเป็นรองกะเหรี่ยงไทยนิดๆนึงนะ อาวุธเยอะกว่าครับนะหมัดศอกมีสวนแหละกระดูกก็พอๆกันนะแต่ว่าไอ้นี่มันจะผ่านเบอร์ดีเบอร์แข็งหน่อย ทรงแข็งแรงดีครับในก็ปั้มรัดมัดตีด้วยแรงเสียบแรงทะลึกมีขวางมีป้ายครบข้อแขนแข็งมากนะครับนะ ขวางหน้าได้คอแทบหักเหมือนกันนะไอ้ตัวเนี้ย ส่วนมากก็น็อกเขามากกว่าแหละครับทรงแบบนี้เป็นรุ่นพี่ครับอายุ17ปีเจอรุ่นน้องไอ้กะเหรี่ยงไทย15ปี มีชื่อเป็นตัวสำรองปูนเสือตัวที่25ด้วยนะครับไอ้บิ๊กบูมตัวเนี้ย ถ้าแพ้เขาคัดออกนะครับ เขาให้ต่อยเคลื่อนไหวเนี่ยเพื่อจะรอไอ้ตัวจริงมัน เอียงกับเทเล่หมอบหมาเขาตัดออกตัวไหนฟอร์มไม่ดีตัวไหนป่วยเขาตัดทิ้งเอาตัวสำรองเข้าไป ตัวสำรองก็เลยต้องเคลื่อนไหวทำฟอร์มแต่ถ้าสำรองแล้ว ต่อยแพ้เขาก็ตัดออกเหมือนกันนั่นนะ คู่นี้นี่รักพี่เสียดายน้องครับต้องบอกตรงๆดูเนื้อตัวมันช่างเป็นหลักนะ ใส่กันยับครับนะสงครามเข่าก็ว่าได้ แต่ว่าตอนนี้ผมชอบตามทรงผมชอบบิ๊กบูมชอแชมเปี้ยนตามทรงผมชอบเพราะว่าอาวุธมันเยอะนะครับแล้วก็ ผ่านของแข็งๆมานะครับนะใส่เวทใหญ่กว่านั่นแหละ ถ้าแพ้หลุดสำรองเสือ25นะคู่ที่4ไอ้คู่ที่3ครับไอ้เพชรชัยโยใต้เพชรบุรี102ปอนด์จะพบกับเพชรฟูจิสิทธิ์ทหารเอก เพชรชัยโยตัวนี้ขวาครับ เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นมันยำแรงหมัดศอกออกได้ดีเลยฝีมือครบเครื่องไอ้นี้นอกในได้หมดเหมือนกันนะครับนะหลากหลายดีเลยสมองมวยดีมีเหลี่ยมหักล้มจะทิ้งไอ้เพชรชัยโยตัวนี้ฉีบก็จุกจิกกวนใจดีครับเตะซ้ายหน้าทำได้ดี รุ่นพี่กระดูกดีครับนะ กระดูกคนนี่แหละเพราะว่าอายุมันดี16ปีเจอรุ่นน้องไอ้เพชรฟูจิ14ปี แต่ว่าตัวมันจะเล็กสั้นกว่านะเพชรชัยโยปล่อยๆก็น้อยกว่ารุ่นน้องนะ ฟอร์มสดเลยครับนะมาจากศึกสายเพชรยินดีของเสี่ยโบ๊ทของพ่อเนา แต่ว่าล่าสุดก็มาโชว์สวยที่นี่แล้วแหละ สมองมวยฝีมือมวยดีเกินตัวเลยครับยอดลูกเจี๊ยบแหละ ติดว่ามันเล็กกว่าวันนี้มันจะเล็กกว่าหน่อย ในก็ปั๊มรัดมาตีเรื่องแรงเสียบแรงทะลึกกอดรัดรัดเฟือตีกล้าแลกกล้าสวนอยู่นะครับนะหัวจิตหัวใจใช้ได้เลยมันไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะไอ้เพชรชัยโยเนี่ย แทงพับแทงคาทำเป็นมดไปดูเพชรฟูจิ ซ้าย เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะซ้ายหนักแน่นแม่นยำรุนแรงหมัดศอก ก็ถือว่าออกได้ดีครับฝีมือครบเครื่องรวดเร็วไวสมองวันนี้มีเหลี่ยมหักล้มจะทิ้งเหมือนกันนะครับถีบและจุกจิกกวนใจดีครับถีบขวาหน้าเตะขวาหน้ามีนะครับนะ สูงลอยกว่านิดนึงปล่อยๆก็ใหญ่กว่าไอ้เพชรฟูจิ คือเต็มเวทกว่าเอาง่ายๆเลย แต่ว่าอายุคนน่ะมันเป็นรุ่นน้องอายุ14เจอพี่ไอ้เพชรชโย16ปี ไอคิวมวยฝีมือมวย มันไม่น้องเลยนะ ไอ้เพชรฟูจิเนี่ย สุดยอดโคตรไอแอดประจำศึกสายของเกียรติเพชรของพี่เดียของป่าชุนเขาเลยนะครับนะตีนซ้ายแม่นมากไอ้ตัวเนี้ยลีลาอาวุธยิ่งกว่าผู้ใหญ่บางคนอายนะผู้ใหญ่อ่ะ หัวจิตหัวใจดีธาตุมวยดีครับนะ ไม่แพ้น็อกอ่ะมีแต่น็อกเขาครับนะแพ้น็อกยากทั้งคู่แหละไอ้คู่เนี้ย จากฟอร์มสดๆชนะติดๆเป็นว่าเล่นล่าสุดสะดุดแพ้ที่นี่แหละไอ้เพชรฟูจิมันแพ้ตัวใหญ่แพ้ของใหญ่ ไอ้เพชรสิงห์ชัยอะไรอ่ะ บางฤทธิ์อะไรหูน่ะ มวยหูอะไรเขาน่ะ เนี่ยมันแพ้ที่นี่แหละมันใหญ่ไอ้นั่นโอ้ใหญ่ก็รอดเนาะบอกเพชรสิงห์ชัยวันนั้น ดูอาวุธมันก็ไม่แพ้นะยกห้ามันเตะทั้งยกด้วยแต่ว่าเซียนน่ะไปอุ้มไปแล้วตัวนั้นดันไปแล้ว คำว่าเซียนนะครับ เขาก็เลยให้เพชรฟูจิแพ้มาไม่ให้ผ่าน นายนี่ก็ปั้มรัดมาตีเล่นแรงเสียบแรงทะลึกล็อกรัดมาตีก็ดูว่าเหนียวนะครับนะ สู้ดีขยันดีครับนะ หมัดศอกนี่ก็ถือว่าไว้ใจได้เหมือนกัน เบียดแน่นอนครับคู่นี้ดังที่บอกประกบได้ดีมากสัปดาห์นี้ ช่อง 24 ชมเลยครับแม้ว่าจะเป็นมวยชื่อมวยเล็กๆหรอกชื่อมวยแต่ว่ามันเบียดทุกคู่เลย นะครับ คู่นี้เนี่ย ผมชอบเพชรฟูจิศิษย์ทหารเอกครับชอบไอ้เพชรฟูจิ สูงลอยกว่าดูว่ามันเต็มเวทกว่านะครับแม้แต่ว่าอายุน้อยก็ตามคุ้นชินที่นี่กว่าครับนะอนาคตไกลไอ้เด็กคนนี้อนาคตไกลจริงๆ อาวุธมันสวยงามมากครับนะความตั้งใจดีด้วยธาตุมวยมันก็ดี ไปคู่ที่4คู่เอกครับ ไอคีเลียนพุ่มพันม่วง เพชร40,000ออุดอุดร ตัวเดียวกัน114จะพบกับเพชรสีแดงสิทธิ์เจริญทรัพย์ คีเลียนตัวนี้ขวาครับ เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นแม่นยำรุนแรงหมัดศอก ออกสวนสู้นะครับเข้าอาชีพปอดเจ็บปลายแรงเลยบักคีเลียน รวดเร็วไวดุดันขยันดีครับทรงแข็งแรงมากเลย สูงลอยกว่านิดนึงวันนี้แต่ว่าปล่อยๆมันพอๆกันแหละเวทพิกัดล่าสุดจะต่อยใหญ่กว่านะ115แล้ว ล่าสุดจริงๆที่อัดรองแชมป์เสือน่ะไออนันตชัยเนี่ยหมอบแองแมงเลย รองแชมป์เสือตัว24อ่ะ คุณชินที่นี่กว่าครับต่อยในศึกในบ้านนะวันนี้ไอคีเลียนเนี่ย มันมีชื่อเป็นตัวสำรองเสือตัวที่25ด้วย ถ้าแพ้เขาก็คัดออกนะครับเนี่ยวันนี้ ก็ต้องชนะถึงจะได้มีชื่อสำรอง ธาตุทนทรหดสูงกระดูกถือว่าแข็งโป๊กทั้งคู่พอๆกันนะครับกระดูกคู่นี้ เป็นมวยทีมเซียนเนี่ยเขาวิจารณ์วันนี้จะมานั่งอ่านฟอร์มมวยทำไมอ่ะ เขาพูดกันว่าใครดันใครเล่นนะ ทรงไหนแบบไหนอ่ะถ้าผิดทรงก็รอแพ้รู้8ฟอร์มหลังก็ไม่รู้ตัวชนะครับ ชัดเจนนะ มวยทีมเซียนครับไอ้คีเลียนเนี่ย บรรยากาศเหลือกินหน้าเสือแข็งโป๊กเลย คอยสนับสนุนโดย พยัคฆ์อีสาน พี่อู๊ดอุดร ผู้ประกบศึกนี้แหละช่องนี้แหละผู้ประกบนะพี่อู๊ดเนี่ยทีมงานของเกียรติเพชร นั่นนะ5ไฟหลังนี้แพ้ครั้งเดียวครับนะฟอร์มดีมากเลยล่าสุดอย่างที่บอก อัดน็อกรองแชมป์เสือตัวล่าสุดเลย ในนี้ปั๊มรัดมาตีเรื่องแรงสแปงทะลุล็อกรัดมาตีเหนียวนึบต่อยประจำประจำกว่าครับนะต่อยกลางวันประจำกว่าคุ้นชินกว่าไปดูเพชรสีแดง ไอ้นี้ขวา เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นมันยำรุนแรงหมัดศอก ออกได้ดีครับฝีมือครบเครื่องอันนี้นอกในเป็นหมดนะครับแต่ว่ามวยเข่ามันก็ต่อยหมัดฟันศอกคมนะ รวดเร็วไวอาวุธดูแม่นคมใช้ได้เลยแต่ว่านี้จะสั้นกว่านิดนึงมันจะหนาหนาถึกๆหน่อย ปล่อยเท่ากันแหละอายุอานามเท่ากันเป๊ะเลยไอ้คู่เนี้ย กระดูกแข็งโป๊กทั้งคู่แหละครับนะถ้าเปรียบกันเนี่ย ฉีบก็จุกจิกกวนใจดีเตะซ้ายหน้าทำดีครับติดว่ามันไม่ค่อยขยันต้นๆไอ้เพชรสีแดงเนี่ยไม่ค่อยขยันต้นๆไม่ค่อยออกอาวุธ หัวจิตหัวใจมั่นคงครับธาตุมวยดีแหละแม้ว่าจะเคยแพ้นอกอยู่บ้างแต่มันก็ไม่ใช่มวยที่จะทิ้งตัวนะครับนะ ฟอร์มนี่สดใสซาบซ่ามากเลย4ไฟชนะรวด มาจากศึกสายเพชรยินดีของเสี่ยโบ๊ทของพ่อเนามันไม่คุ้นชินกลางวันน่ะ ไม่ค่อยได้ต่อยกลางวันเลยนะครับนะแล้วก็เวทเล็ก110 112วันนี้ต่อยกลางวันก็ปล่อยพรวดมา114ก็ได้อยู่ ในก็ปั๊มรัดมาตีได้ตรังเสบแดงทะลึกล็อกรัดมาตีเหนียวหนึบข้อแข็งแข็งแรงเหมือนกันนะครับไอ้คู่นี้ หมัดศอกถือว่าไว้ใจได้เลยบักเพชรสีแดงติดว่าต้นๆไม่ค่อยขยันและไม่คุ้นชินเวลากลางวันเท่านั้นนะครับนะ คู่นี้ในเมื่อส่งวันนี้เบียดเบียดแน่นอนสัปดาห์นี้ประกบได้ดีมาก ผมชอบคีเลียนพุ่มพันม่วงครับชอบไอ้คีเลียนพุ่มพันม่วง คุ้นชินที่นี่กว่า ต่อยในบ้านในศึกในสายบรรยากาศทีมเซียนนี่แหละนะครับครบถ้วนครับเนี่ยบางไอ้คนที่บอกผมว่าให้พูด3ฟอร์มหลังว่าผมพูดรบกวนน่ะเขาเปรียบเทียบฟอร์มให้ฟัง พอเปรียบเทียบเขามาสรุปว่าอันไหนมันจะดีกว่าเอ้ยมีบ่หัวนั่นชัดเจนครับ สนใจเข้ากลุ่มผม ID Line KIGK 9955นะครับลายเสียง300ลายพิมพ์200 บาทจังแนบลายพิมพ์เนี่ยขาใหญ่เจ้าพ่อเจ้าถิ่นมีหมดนะเวทีเนี้ย สรุปมวยครับ ไอ้เพชรใหม่กับซุปเปอร์จิ๋วชอบเพชรใหม่กับเอาลิงกี้ความยาวใหญ่ในมันแทงเห็นกว่าล่าสุดที่เจอกันนะครับ คู่สองกะเหลี่ยงไทยกับบิ๊กบูมรักพี่เสียดายน้องดูวันช่างเนื้อตัวมัน ตอนนี้ผมชอบบิ๊กบูมชอแชมเปี้ยน รุ่นพี่ครับอัดของแข็งๆมากกว่า ถ้าแพ้หลุดสำรองเสือ25นะ คู่3เพชรชโยเพชรฟูจิ เบียดอีกแน่นอนครับ สุดยอดโคตรไอแอดเลย ชอบเพชรฟูจิสิทธิทหารเอก สูงลอยกว่า เต็มเวทกว่า คุ้นชินที่นี่กว่า มีอนาคตอ่ะไอเด็กคนเนี้ย คู่ที่4คีเลียนกับเพชรสีแดง เบียดแน่นอนครับคู่นี้ทรงคล้ายๆกันเลย สดเหมือนกัน ชอบคีเลียนพุ่มพันม่วง คุ้นชินที่นี่กว่า คุ้นชินกลางวันกว่า เป็นมวยทีมเซียนบรรยากาศมันดีนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ